ห็นหรือยัง
เห็น
เออ โมจิแม่กุหลาบเมื่อกี้เราเข้าไปในเมืองมันกลายเป็นโมจิปากน้ำโพเขาบอกไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
นะครับ
ใช่ครับโอ้ยคนนี้อยากมาแท้ <coughs> เราต้องจอดรถนะลูกนู่นสาวๆยืนเรียงเห็นไหมสาวๆญี่ปุ่นโมจินะ สาวๆที่เป็นหุ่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 น จอดรถไหนดีครับไม่อยากจอดร่มๆอ่ะข้างในได้ไหมดีไหม เข้าได้ไหมเออเข้าได้โน่นโน่นไปจอดทางโน้นเนาะ นู่นโอ้โหคนสวยยืนอยู่นี่ นานเห็นไหมใช่ไหมลูกร้านนี้ใช่ไหม
อืม
อ่าเราไปจอดร่มๆดีกว่านะ นู่นเห็นไหมลูก
อืม
อืม นี่ไงเขาบอกว่าอะไรนะเพราะการเดินทางทำให้เรามีเวลาอยู่ด้วยกันความสนุกของการเดินทางนั่นก็คือการหลงทาง
อืม อืม
จะถอยหรือเดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขามันอยู่ที่ใจหยุดพักและไปสุดกลิ่นสดชื่นของทะเลอ๋ออันนี้มันเป็นเชียงใหม่กรุงเทพนครสวรรค์หัวหิน
อืม อืม
โอ้ยแม่ก็ปวดไหล่ซ้ายอยู่นะ อ๋อเขาตกแต่งนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จ่ายให้หนูไม่ต้องกระเป๋าไปก็ได้ไหมเนาะแม่จ่ายให้โอเคไหม หรือหนูจะจ่ายเอง
ไปเอง
อ่าจ่ายเองโอ้อยากจ่ายเองมีตังค์เนาะ แบงค์พันเด้อ จ่ายแบงค์พันนะ อ่ะรอแม่ด้วย รอแม่ด้วยนะ รอแม่หน่อยรอแม่หน่อยอ่ะอ่ะสะพายกระเป๋า กระเป๋าทางนี้สิอยากจ่ายเองเหรอ
อืม
แบงค์อะไรครับ
แบงค์พัน
แบงค์พันโอ้โหเดี๋ยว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 แม่ดูก่อน ดึงให้เรียบร้อยลูกเวลาแต่งตัว เดี๋ยวให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวแม่เอากระเป๋าแม่ก่อน อ่ะไป อ๋อไดฟูกุแม่กุหลาบนครสวรรค์เนี่ย เข้าห้องน้ำแล้วใช่ไหมเราเข้าแล้วเราก็ซื้อได้เลยนะ ได้ไหมคะ ห้ามเข้าเหรออ่ะไปเข้าทางนี้ เข้าด้านหน้า ตำนานความอร่อยความอร่อยเกิดจากแป้งที่เนียนนุ่มด้วยความรักของผู้หญิงคนหนึ่งโดยมีคุณความดีเติมไว้ภายในด้วยความเต็มเปี่ยมโมจิของเรา จึงมีคุณค่า กว่าใครคุณเจริญรัตน์อภิวัชชานนท์หรือแม่กุหลาบอ่ะคนนี้ อ่าแม่กุหลาบ อ่ะพี่นายไปละ เราไปผิดที่ก็คือไปที่แม่กุหลาบปากน้ำโพ ซึ่งมันก็เป็นคูหาเล็กๆนะคะ อันนี้ใช่ละ และแล้วก็เข้ามาก็ต้องหาพี่นายนะคะ ไหนเอ่ย ลูก โน่นโน่นโน่น ต้องมีตะกร้าหรือเปล่าคะ โอ้ นั่นไงตะกร้า น้องนาวตะกร้ายังลูก หยิบตะกร้าก่อน เอาลูกอ่ะ หนู ทำไมขากางเกงเป็นอย่างนั้นลูกมา ดึงก่อนสิ อ้าว เอาอะไรลูก มีหลายรสนะ อ่ะ ซื้อไปเยอะๆก็ได้นะลูก เอาไว้ไปกินบ้านเราก็ได้ อ่ะ ซื้ออีก เอาไปเยอะๆลูก เอาอะไร อธิบายได้ไหม <coughs> แม่อธิบายก่อน อ่ะ หนูถือ อันนี้คือรวมไส้นะคะ
ใช่
รวมไส้เนาะ มีอะไรบ้างล่ะ รวมไส้นะคะ อันนี้อะไรคะ
ใบเตย
อ่า ใบเตย ใบเตยกับม้าอะไรคะ
มะพร้าว
มะพร้าว อันนี้ ไส้เผือกไข่เค็ม
เผือก
เผือกไข่เค็ม ไส้หวานถั่วล้วน ไส้หวานถั่วล้วน อันนี้ไส้ถั่วไข่เค็มนะคะ เห็นไหม มันก็เรียงขึ้นไป อันนี้สามกล่องร้อยนะ ถ้าลูกจะเอาก็นะ <coughs> หนูอันนี้เป็นไดฟูกุนะ อันนี้เป็นเหนียวหนึบอะ ไดฟูกุและไข่เค็ม อันนี้ไดฟูกุรวมไส้ อ่ะ อันนี้มาดู มาดูต่อ อันนี้เป็นไดฟูกุ
โอ
รวมธัญพืช
อืม
ไดฟูกุไส้งาดำนะคะ อันนี้ไดฟูกุไส้มะพร้าวเนาะ
มอง
แล้วก็มีเตยด้วยไหม อันนี้ไดฟูกุไส้เผือก อันนี้กล่องใหญ่ไดฟูกุถั่วและไข่เค็ม ไดฟูกุรวมไส้ มาดูสิ นี่จัมโบ้นะลูก เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ อันนี้จัมโบ้ทุเรียนไข่เค็ม อันนี้มีสี่ลูก เขาบอกไว้ว่าสี่ลูก ป้านัทบอกว่าเดี๋ยวนี้แพงนะคะ แต่ว่าถ้าแพง มันจะมีแบบสี่ลูกกล่องละร้อย แล้วก็ทางนั้นเท่าไหร่อ่ะ ทางนั้นก็มีแปดลูกกล่องละร้อย เดี๋ยวแม่ดูซิ สี่ลูกกล่องละห้าสิบบาทก็มี เออ อ่ะ โอเค แล้วแต่ลูกเลยค่ะ หยิบได้เลย เอาใส่กล่อง เอาใส่ตะกร้าเลยค่ะ อีกกล่องนึง เอาไหน อ่า กล่องเล็ก เลือกเลย เลือกเลย อ่า เอาได้เลยค่ะ โอเค ขนมก็จะมีอยู่นะ เอาไป เอาโมจิอีกกล่องหนึ่งลูก โมจิกล่อง อ่า เอาโมจิกล่องนึงนะ ขนมก็มี อีกกล่องหนึ่งอะไรก็ได้ แล้วแต่ลูกชอบค่ะ แล้วแต่เลย โอเค ขนมก็มีนะคะ มาแม่ถือให้ ขนมเยอะแยะ แม่ถือให้ค่ะ มาคุณแม่ถือให้ อ่ะ เดาไม่ผิดจะต้องไปหายาดมแน่ๆนะคะ แน่นอน ครั้งก่อนเนี่ยเขาซื้อทุเรียนกรอบ ไม่รู้ครั้งนี้จำได้หรือเปล่า <laughs> ครั้งก่อน สามร้อย อ๋อ โอเค อะไรเพิ่ม อะไรอีก อ่ะเดินดูก่อน เดินดูก่อน เดินดูก่อนซิว่ามีซีดี แต่รถเรามันเป็น ยู เอส บี แล้วนะ ข้างในเป็นร้านอาหารเหรอ อืม ข้างในเป็นร้านอาหาร นั่น ในที่สุดก็เจอ อ๋อ แต่จะมีน้อยกว่าปึงหงีเชียงเนาะ <coughs> เนี่ยสินค้าทดลองอยู่นี่ค่ะ ถ้าลูกจะชอบ อ่ะ เอาไว้ตรงไหนดี เอามาดมตรงนี้ มีอะไรบ้างคะ
อืม
อันนี้ตาอะไรคะ
อ่า
แม่อ่านให้ก่อน อ่ะ แม่อ่านให้
อืม
อันนี้ โอ้ไม่ได้ใส่แว่นเลยลูก เดี๋ยวแม่ขอใส่แว่นก่อน แม่อ่านไม่ออก อ่ะดมไปก่อน ดมไปก่อน อ่ะดมไปก่อนลูก ต้องอ่านให้ลูกด้วยนะคะ เพราะว่าพอถึงพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาถามว่าอะไรเนาะ อ่ะมาแม่อ่านให้ แม่ก็แก่แล้วนะ อันนี้เป็น มันไม่ชัดอ่ะ เขาปิดไว้อะค่ะ ประสงค์น้ำมันเหลืองประสงค์เภสัช
อืม
อันนี้น้ำมันเหลืองประสงค์เภสัช อ่ะมีอะไรอีก ไหนแม่อ่านให้
อืม
อันนี้อะไร
อืมเหลือง
ก็เหมือนกัน น้ำมันเหลืองประสงค์เภสัช ไหนอีก น้ำมันเหลืองประสงค์เภสัชเหมือนกัน ทำไมตัวอย่างมีน้อยอะ
อืม
อ่ะ
อืม
เอามาอีก แม่อ่านให้ แม่อ่านให้ก่อนสิก่อนดมอ่ะ
อืม
อันนี้คือน้ำมันเขียวตราหนุมานประสานกาย
อืม
หนุมานประสานกาย
อืม
อันนั้นก็ประสงค์เภสัชลูก ดมแล้วนี่ประสงค์เภสัชอ่ะ
อืม
นี่อะไร อะไรคะ อันนี้เป็นน้ำมันสมุนไพรพฤกษชาติลูก น้ำมันสมุนไพรพฤกษชาติ เนี่ย อันนี้ก็ประสงค์เภสัชน้ำมันเหลืองแต่เป็นสเปรย์อ่ะมาสเปรย์ฉีดมือ
อืม
ฉีดมือสิ อ่ะแบะแบะผ้าก็ได้เอาผ้าผ้าหนู ผ้าเช็ดหน้า อ้าวดม อันนี้ลูกอ่ะ อันนี้เป็นน้ำมันเขียวตาประสานกาย
อืมอืม
อ่ะหนุมานประสานกายอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็น
อืม
สมุนไพรพฤกษชาติอ่ะ อ่ะโอเคอ่ะเก็บครับเก็บ เก็บเข้ากล่อง อ่ะเก็บนะ แม่พามาดูอย่างอื่นอ่ะเก็บเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ไปไว้ที่เดิม อืม อ่าเก็บให้เรียบร้อยที่นี่แม่กุหลาบสำนักงานใหญ่นครสวรรค์เนาะ อ่า เมื่อกี้อยู่ตรงไหน อ่าเมื่อกี้อยู่นี่ อ่ะดูซิมีอะไรบ้างคะ อันนี้อะไรลูก อันนี้มีแต่หมอสงลูก หมอสงหมดเลยพิมพ์เสนน้ำตราหมอสง
อืมอืม
อันนี้เป็น ไอซ์
อืม
ใช่ไหมคะพิมพ์พิมพ์เสนไอซ์แล้วก็พิมพ์เสนอันนี้อันนี้พิมพ์เสนน้ำตาโป๊ยเซียนอ่ะ
อืม
น้องอธิบายสินี่อะไรคะ
อืม
หนูอธิบายสิ
ยาดมโป๊ยแดน
<coughs> ยาดมตราโป๊ยเซียน
ยาดมตาโป๊ยแดน
ยาดมตราโป๊ยเซียน
โป๊ยแดน
โป๊ยเซียน
ยาดมยาดมโป๊ยแดน
อ่ะยาดมโป๊ยเซียน
ดมตาโป๊ยแดน
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ยาทาน้ำขาว
ยาทาน้ำขาว
เอโน
อีโน
คา
อันนี้อะไรคะ ซาร่า
อืม
นี่อันนี้คะ ไทลินอน
อืม
นี่ล่ะ
อืม
หนู หนู
อืมไอเอ็ก
ไอเอ็ก อ่ะมีอะไรอีก เนี่ยลูก โอ้หนุมานประสานกายน้ำมันเขียวลูก
น้ำมันเหลือง
น้ำมันเหลือง ประสงค์เภสัชอันนี้เหรอคะ
น้ำมันไฟ
อันนี้น้ำมันสมุนไพรพฤกษชาติ
น้ำมันอะไร หวังว่าน
วังว่าน
น้ำมัน
อันนี้น้ำมัน
เหลือง
น้ำมันเหลืองประสงค์เภสัชทำไมประสงค์เภสัชเยอะจัง อันนี้ก็น้ำมันเขียวหนุมานประสานกาย
อืม
อันนี้เป็นหมอสงนะลูก
หมอ
พิมพ์เสนหมอสง อันนี้น้ำมันเขียวอันนี้พฤกษชาติ อันนี้เป็นพวกยาสีฟันแล้วล่ะเนาะแมสก็มี
อืม
ข้างล่างอะลูกหนูอันนี้อันนี้ ทดลองได้ค่ะ เสลดพังขี้ผึ้ง
อืม
ขี้ผึ้งเสลดพังพรลูกขี้ผึ้งเสลดพังพร อันนี้ดมได้อันนี้ดมได้ลูกนี่ตัวอย่างกากบาทตัวอย่างดมได้ค่ะ อ่ะ เสลดพังพร นี่อะไรคะ อันนี้อะไร
อืม
สยามเภสัชโอสถทิพย์ทดลอง อันนั้นเป็นอะไรนะ ลำไยลิโป้ ครีม อ๋อ ลอง ลองแกน ลองแกนครีมลำไยลิโป้นะ อันนี้ล่ะลูกอะไรอ่ะ อันนี้เป็นน้ำมันพฤกษชาตินะลูกหนู
อืม
หนูดูน้ำมันพฤกษชาติ เอาข้างล่างเหรอลูก วังว่าน วังว่าน แล้วก็อันนี้อะไรคะ อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ สมุนไพรโบราณนะลูก ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
อืม
หนู นานาเภสัช สมุนไพรโบราณลูก นานาเภสัช วังว่าน วังว่านหมดเลย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้สเปรย์อะไรคะป้าปุ้ม
อืม
เดี๋ยว น้ำมันนวดสมุนไพร สบายตัวทุกครั้งที่นวด อืม ไหน หมดยัง หนูอยากได้อะไรพิมพ์เสนน้ำ
พิมพ์เสียน้ำ
อ่ะ อยากได้อะไรก็หยิบเลยค่ะ อ่ะ ไป โอเคไหม
เนี่ย
โอเค อ่ะ มาเอา อ่ะ ถือตะกร้าหน่อย ถือตะกร้า ไป ไปจ่ายตังค์กัน แบงค์พันป่ะ จ่ายตังค์ อ่ะ แบงค์พันอยากจ่ายเอง <laughs> อยากจ่ายเอง แบงค์พันอยากจ่ายเอง ไหน นาน สามร้อยเจ็ดบาทจ่ายเลยครับ เดี๋ยวคุณแม่ค่อยไปซื้อของแม่ อันนี้ของหนูทั้งหมด ของเขาทั้งหมดนั่นน่ะ เดี๋ยวคุณแม่ค่อยไปซื้อของแม่ ระวังลมปลิว ล้างมือ อ่า โอเค อ๋อ เดี๋ยวคุณแม่ค่อยซื้อของแม่เอง อ่า โอเค ค่ะ แต่เราตังทอนนะลูก เราตังทอน แต่แม่ถือให้ เราตังทอน เดี๋ยวเราค่อยไปตลาดตรงโน้นเนาะ ค่ะ เมื่อกี้มันเห็นมีตลาดโรงสีอะไรตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค ตลาดสดเนาะ ค่ะ แม่ขอซื้อของก่อนลูกแป๊บนึง